ไม่คิดเลยว่าแม่คุณจะทำได้ขนาดนี้ ทำเหมือนคุณไม่ใช่ลูกเลย
บางครั้ง ฉันก็สงสัยแบบนั้นเหมือนกัน
พวกแกจับฉันทำไมอะปล่อย
อียี่หว่าแม่แกเนี่ยมันไปกู้เงินเสียอำนาจเขาเอาไอ้ตัวเองไปขัดดอก
พ่อไม่คิดเลย ว่าแม่เขาจะเป็นคนแบบนั้น
ทำไม ฉันเป็นคนแบบไหน
ก็ขายลูกกินไง
ผมขอโทษนะออน พูดแรงเกินไป
ฉันเข้าใจ ฉันเองก็อดคิดไม่ได้ ว่าทำไมแม่ถึงไม่รักฉันบ้าง
ไม่ใช่แม่ทุกคนนะ ที่จะรักลูกมากกว่าตัวเอง คำว่าแม่ มันอยู่ที่การกระทำไม่ใช่สถานะ
อย่าเสียใจถ้าใครจะไม่รักคุณ แต่คุณต้องรักตัวเองให้มากๆ
อย่าสนใจไปเลย ว่าใครจะไม่รักคุณ แต่คุณต้องรักตัวเองมากๆ วันก่อนคุณบอกผมแบบนี้ วันนี้ผมก็จะบอกคุณแบบนี้เหมือนกัน
ไม่เคยได้รับเลยความอบอุ่น อย่างกับใครๆไม่มีสักคนที่คอยดูแล คนที่ห่วงใย ท่ามกลางความเหงาบนโลกที่มันใจร้าย แต่ใจฉันนั้นก็ยังรอ ในคืนที่ฟ้านั้นมืดสนิท ไม่มีดวงดาวลมฝนที่พัดให้ลงเดินไป บนทางที่เหน็บหนาวมีใจฉันได้ยินเสียงที่คอยบอกทาง คล้ายๆว่ามันคือเสียงเธอ ที่ยังจะรอยังจะรอฉันไหม แม้ว่าเรานั้นจะห่างกันแสนไกล สักวันคงได้เจอกันไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน